สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่ติดตามช่องของวิทย์ ภูดินนะครับ เอ่อคนเฮานะครับมีความเชื่อเรื่องโชคลางวัตถุมงคลนะครับ บ่ว่าจะเป็นต้นไม้บ่ว่าจะเป็นหวาน เครื่องรางของขลังคาถาอาคมนะครับ มื้อนี้ผมจะพามาเบิงควายมงคลนะครับ พี่น้องอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเขาไปเบิงกันเลยนะครับ พี่น้อง ครับมื้อนี้ผมมาเห็นควายมงคลนะครับ ที่มีความแปลกของพ่อฮ้อยญาบ้านเฮานะครับ คุณพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
กับคุณพ่อฮ้อยญาบ้านเฮาเนาะ
แม่นครับแม่นครับสวัสดีครับ
ครับโอ้นี่นี่นี่แหละครับ พี่น้อง ควายมงคลที่ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับ พอซอยแนะนำให้ เอฟ ซี พี่น้องเพิ่นฟังแน่ว่าเพิ่นมีความพิเศษมีความเป็นมงคลหม่องใดครับ
ความพิเศษของกล้วย
ครับ
ส่งส่งเขาเนาะ
ครับส่งส่งเขาของเพิ่นครับ
ที่ที่ว่าถือ ถือว่าส่งส่งเขาของเพิ่นว่าเป็นส่งเขามงคล
ครับ
ก็คือกล้วยตัวนี้ เพิ่นเอื้น ส่งเขาว่าเย้ยฟ้าท้าดิน
ส่งเย้ยฟ้าท้าดิน
แม่นครับ
โอ้
เพราะว่าก็จะว่าเย้ยฟ้าท้าดินมันก็เป็นคำเว้าของนั่นว่า คือขางหนึ่งลง <laughs> เขาเขาขางหนึ่งลง
ครับ ครับ
เขาขางหนึ่งขึ้น
ครับผม
เป็นอัตลักษณ์แปลกๆของเพิ่น
ครับ
แต่ว่ามันก็เป็นกล้วยหายาก
เป็นควายที่หายากอีหลีล่ะพ่อ
แม่นครับเพราะว่ามันมันเป็นกล้วยหายากแต่ว่าอันนี้มันก็เป็นสายสายโบราณบ้านเฮาเนาะ
ครับ
ผมมันเลี้ยงกล้วยผมก็อนุรักษ์สายโบราณ
ครับผม
ว่า อยากอยากได้แปลกๆอยากได้สายโบราณเพราะว่า เพิ่นก็มี อัตลักษณ์แปลกๆของเพิ่นกันนี่ล่ะ คำว่าเย้ยฟ้าท้าดิน ถ้าดิถ้าว่ามันเป็นมงคลหม่องใด
ครับ
มงคลหม่องว่าเฮาก็มามันเป็นเป็นแรงจูงใจของเฮา
ครับ
ว่า เฮาสิเฮ็ดได้บ่
ครับ
เฮาสิเย้ยฟ้าลองเบิ่งท้าดินลองเบิ่งว่าเฮาสิเฮ็ดได้บ่
ครับผม
ในที่ว่าความมุ่งหวังของเฮาว่าเฮาสิเฮ็ดเฮ็ดหยัง แต่ละอย่าง
ครับผม
เออ แต่เฮาก็ แต่ผมได้มาผมก็ว่า ตามความคิดอยู่ว่า
ตามความคิดเลย
ว่าอยากได้หยังอยากเฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ดแล้วก็ลองเบิ่งว่า แล้วก็เฮาก็ภาวนาเอา
ครับ
จากคนอื่นก็จะว่าเป็นกล้วยบ่งามกล้วยอัตลักษณ์ผู้ให้แม่นบ่
แมนครับ แมนแมน
แค่ว่าผู้เฮามักบัดนี้ผู้เฮาถือ เฮาถือว่าคนเป็นมงคลทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับเฮาตั้งคนตั้งเอง
อืม คนตั้งคือเป็นสิ่งปรุงใจของเฮา
แม่น ครับ เป็นสิ่งจูงใจเป็นแรงบันดาลใจว่าเฮาฮักเพิ่นเฮาอยากมีเพิ่น
ครับ
มันก็เลยเป็นดีกับเฮาครับ
ครับ
ที่ว่านี่นี่ก็คือคือข้อดีของเฮาเลี้ยงควายโบสายโบราณเลี้ยงควายอัตลักษณ์มันเป็นของแปลก
ครับผม
กันบ่ถามว่าควายหลายบ่หลายมันก็แต่ว่ามันก็เป็นธรรมดาของควายแม่นบ่แต่ว่าอันนี้เพิ่นบ่ธรรมดา
แม่นแม่นอยู่พ่อตั้งแต่เกิดมาผมก็เพิ่งเห็นนี่ล่ะตัวแรก
เป็นมันเป็นกล้วยเป็นเป็นกล้วยที่ว่าธรรมดา
<laughs> แม่นครับ ฮะ สิว่าหนึ่งในล้านหรือว่าหนึ่งหนึ่งในร้อยล้านพุ่นล่ะครับ พี่น้องเขาควายทรงนี่นะครับ
เออ งาน เมื่อเมื่อจังหวัดก็บ่มีพ่อสิบตัวดอกแม่นบ่ซั่น
แม่นครับถ้าผมเกิดมานี่ก็ สี่สิบกว่าปีเพิ่งเห็นนี่แหละครับเขาเขาควายทรงนี่
เพิ่นเพิ่นก็มีแปลกๆของเพิ่นแต่ว่า มันมันก็บ่แม่นว่าเฮาอยากได้หรอกเฮาสิได้โลดดอกเนาะแม่นบ่
แม่นพ่อ
ทุกสิ่งทุกอย่างแต่บ่เป็นบุญภาวาสนา
ครับ
มันก็บ่แม่นมันมันก็บ่ได้มาดอก อันนี้ก็คิดว่าอยากได้มันก็ได้จังซี่นะก็เลย
ครับ
นั่นก็คือเฮาก็ มันมันเป็นแรงว่าอยากให้เฮาเลี้ยงก็เลยอยากว่านี่ล่ะอยากให้ไอ้ อย่าอย่าไปหาตะกล้วยงามหลายอย่าไปหาตะกล้วยใหญ่หลายน่ะนะ
ครับ
เลี้ยงกล้วยผู้ให้ก็ได้ดอก
เลี้ยงควายผู้ให้กับมีความสุข
อันนี้กล้วยกล้วยผู้ให้ก็ดีกันล่ะแม่นว่าแต่
ครับผม ชื่อเขาของเพิ่นก็ชื่อว่าเย้ยฟ้าท้าดิน
แม่นครับเย้ยฟ้าท้าดิน แต่ว่าซื้อซื้อซื้อเจ้านี่ซื้อเพิ่นนี่นั่น
คิด
สาวสุดสวย
โอ้ชื่อเพิ่น
เพิ่นผู้ให้ก็เลยเอิ้นเพิ่นว่าสุดสวย
โอ้ชื่อว่าสุดสวยเนาะครับเนาะ
แม่นเอิ้นให้มันกลับกัน
อืม นี่นะครับ พี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งว่าทรงเขาเย้ยฟ้าท้าดินเป็นจังใด
เออ
เขาข้างหนึ่งซี่ลงดินนะครับ เขาข้างหนึ่งซี่ขึ้นเทิงฟ้านะครับ เป็นที่มาของคำว่าเย้ยฟ้าท้าดินนะครับ เป็นหนึ่งในร้อยหรือหนึ่งใน ในล้านนะครับ ที่สิมีควายทรงเขาแบบนี้นะครับ วิทย์ภูดินกับพึ่งไม่เห็นนะครับ ของพ่อฮ้อยญาบ้านเฮาเนาะครับเนาะ พ่อก็อยู่ในวงการพัฒนาควายไทยเลี้ยงควายก็หลายเลี้ยงงัวก็หลายนะครับ อยู่จังหวัดขอนขอนแก่นบ่พ่อ
แม่นครับจังหวัดขอนแก่น
อยู่
ตำ
อำเภอใดครับ
ตำบลบ้านต้นอำเภอพะยืนครับ
อำเภอพะยืน
ครับอยู่อยู่ในเทศบาลบ้านต้นนี่แหละครับเทศบาลตำบลบ้านต้นนี่ล่ะ
ครับผมครับ
อำเภอพะยืนจังหวัดขอนแก่นเฮานี่ล่ะ
ครับผม
บ่ไกลจากตัวเมืองดอกห่างจากตัวเมืองสิบหกกิโลนั่นล่ะ
ครับ
มาฮอด
เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ้งทรงเขาของเพิ่นชัดๆนะครับ นี่นะครับ พี่น้องเบิ้งทรงเขาเย้ยฟ้าท้าดินนะครับ เป็นควายของพ่อฮ้อยญาบ้านเฮานะครับ นี่เป็นควายตัวเมียอายุจักปีแล้วครับพ่อนี่
อายุเพิ่นสิได้ประมาณเจ็ดปี
เจ็ดปี
พอเพิ่นได้ลูกผู้หนึ่งแล้ว
ได้ลูกตัวหนึ่งแล้ว ตอนนี้เพิ่นท้องบ่ครับนี่
ท้องครับเดี๋ยวนี้เพิ่นท้องแก้วฟ้า
ท้องอยู่กับแก้วฟ้า
ครับ
พ่อพันธุ์ควาย
เผือก
พ่อพันธุ์ควายเผือกที่โด่งดังอยู่ในตอนนี้นะครับ ท้องได้จักเดือนแล้วพ่อ
ท้องได้สามสี่เดือนแล้วครับ
ท้องได้สามสี่เดือน ผสมหลอดหรือผสม
ผสมหลอดครับ
ผสมหลอด ก็ลุ้นกันต่อไปเนาะครับ ว่าลูกของเพิ่นออกมาสิเผือกคือแก้วฟ้าตัวพอ
เออ ถ้าสนใจก็ติดตามเพิ่นเด้อเดี๋ยวรอรอค่อยลูกเพิ่น
เจอสนใจกะ เออผู้ใดสนใจกะจังคอยเบิ่งนะว่าลูกเพิ่นจะเป็นตัวแม่ตัวผู้
ว่าจากจาก จากกล้วยเตี้ยสิเป็นกล้วยสูงได้บ่จังซี่เอาเอาพัฒนาไปจากกล้วยผู้ง่าย
เออ ครับผมครับ ครับ
เป็นกล้วยผู้งามได้บ่จังซี่
อัตลักษณ์เพิ่นเป็นไปได้หลายได้หลายทิศทางนะครับ แม่ดำพอดอนแต่ว่าแม่มีความพิเศษคือ
เออ
เขาบิดเบี้ยวนะครับ เขาข้างหนึ่งปักลงดินเขาข้างหนึ่งซี่ขึ้นเทิงฟ้า นะครับเบื้องลูกของเพิ่นจะออกมาในลักษณะใดนะครับตอนนี้ท้องได้จักเดือนก็พอ
เอาสี่เดือนครับ
ท้องสี่เดือนนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตช็อตต่อไปนะครับว่าลูกของเพิ่นจะเป็นในลักษณะใดพ่อผมถามแน่ พ่อควายตัวนี้ราคาหลายปานใดเอา มันหายากปานนี้
ราคากล้วยที่ซื้อมาเลยครับ ผมซื้อมาในราคา หกหมื่น
ครับ
ตัวหอดบ้านก็สิเทิงค่ารถค่านั้นก็ตกอยู่หกหมื่น
ตกอยู่หกหมื่น
ครับ
ครับผม แต่ถามว่า
แต่ว่าถามว่าขาย
ครับ
มันก็ขึ้นอยู่มัน เฮาบ่ได้ตั้งราคาของเพิ่นกล้วยถูกโตงัวถูกโตเฮาบ่ได้ตั้งราคาเพิ่นสิตั้งราคาเพิ่นเอง
ครับผม
เพราะว่าถ้าผู้เฮามัก แพงเฮาก็บ่ได้ว่าแพงล่ะแม่นบ่ถ้าเฮาอยากได้แม่นบ่
แมนแมนแมนครับแมน
อันนี้อันนี้เว้าตามตามหลักความจริงว่า
ครับ
จังที่ก็คือมีคนมาให้ผมอยู่เก้าสิบ
เก้าเก้าเก้าสิบ
เก้าหมื่นครับ
เก้าหมื่น
แม่นครับ
แต่พ่อกับบอ
บ่บ่ขายเพราะว่าผมว่าถึงว่าสิมีคือกัน
อืม
แต่นิสัยเพิ่นอาจสิเข้ากันกับเฮาบ่ได้แต่อันนี้คือคือนิสัยเพิ่นเข้ากันแล้วคือ
ครับ แมนแมนแมนครับแม่
เฮารู้ใจกันแล้วนะ
แมนครับเพิ่นค้ำคูนเพราะว่าผมมาเห็นที่แรกเพิ่นเกียกขีดตัวมุนออกรอบผมเอาเพิ่นไปล้างน้ำคัดสีชวีวัน
เออ
เพิ่นกับบ่หิบ่ตื่นผมแม่ครับพี่น้องเพิ่น
เฮาเฮาบอกเพิ่นได้เฮาว่าให้เพิ่นอยู่จังไดเพิ่นก็อยู่
เพิ่น ครับผมครับ เดี๋ยวผมก็จะลาคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี พี่น้องไปเบิ่งเขาควายทรงแปลกๆของพ่อฮ้อยญาบ้านเฮาอยู่ในคอกนี้ ยังมีอีกหลายตัวหลายทรงนะครับฝากติดตาม อี พี ต่อไป อี พี สองได้นะครับพี่น้องฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจวิทย์ภูดินน้ำนะครับผมก็จะขอลาคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณพ่อขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับ
เดี๋ยวเราจังไปเบิ่งตัวต่อไปนะครับ